เอาละมาดูเรื่องของน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมก็ต้องไปที่สเปน บาเลนเซียนี่คนเห็นภาพแล้วตกใจมากนะคะ แต่ว่านอกเหนือจากบาเลนเซียอีกจุดหนึ่งที่โดนหนักก็คือบาร์เซโลนา บาร์เซโลนาฝนตกหนักน้ำท่วมทางการต้องประกาศเตือนภัยนะ ทั้งทางเครื่องบินแล้วก็ถนนระบบรางมีการยกเลิกการให้บริการนะคะ นี่คือภาพรถยนต์บนทางหลวงในเมืองกาวาของบาร์เซโลนาน้ำท่วมไปครึ่งคันเลยนะคะ ฝนตกหนักมากเมื่อวานนี้ การจราจรก็ติดขัดการสัญจรเป็นไปอย่างยากลำบาก ทางหลวงหลายเส้นถูกปิดเพราะน้ำท่วม ที่เราเห็นตอนนี้คือสนามบินเอลปราดของบาร์เซโลนา ซึ่งเป็นสนามบินที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดเป็นอันดับสองของสเปน เที่ยวบินกว่า แปดสิบ เที่ยวถูกยกเลิกหรือล่าช้ากว่ากำหนดนะ บริการรถไฟก็ถูกระงับด้วยเช่นเดียวกัน พื้นที่สีแดงนี้ถูกประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาของสเปนนะคะ หลายพื้นที่ บาร์เซโลนาอยู่ในแคว้น กาตาลุญญา บางคนเรียกว่ากาตาโลเนียนะคะ ก็เป็น แคว้นหนึ่งที่มีความสำคัญของสเปนเมืองเอกก็คือบาร์เซโลนานะฮะ ฝนตกหนักมาก เพราะฉะนั้น กิจกรรมหลายอย่างเนี่ยต้องยกเลิกไป คนก็ เขาเรียกอะเริ่มที่จะ ตั้งข้อสงสัยนะ แล้วก็บางคนกังวลถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เพราะว่าลักษณะแบบนี้ที่บาร์เซโลนาเนี่ยมันมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะ แต่ว่าที่หนักมากที่สุดเนี่ยก็คือที่ อีกแคว้นหนึ่งนะ ก็คือที่ บาเลนเซีย บาเลนเซียนี่ต้องบอกว่า หายนะ จริงๆนะ เพราะว่า ตอนที่เกิดฝนตกหนัก แล้วก็น้ำท่วมพัดที่เราเห็นเนี่ยมันไม่มีการเตือนภัยจากทางการนะ บางก็ว่าเป็นเพราะว่าการขัดแย้งกันระหว่างหน่วยงาน ระหว่างรัฐบาลกลางกับรัฐบาลท้องถิ่นนะ ซึ่ง ก็ รัฐบาลท้องถิ่นก็เป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะ ก็ไม่ฟังรัฐบาลกลาง แล้วก็การเตือนภัยก็ไม่ทันการ ซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีคนเสียชีวิตเยอะมาก แล้วคนจำนวนมากเนี่ยติดอยู่ในรถยนต์นะ ที่น้ำมันพัดไป ตัวเลขการเสียชีวิตใน สองวันแรกเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย แต่คาดว่าจะเพิ่มสูงมาก เพราะว่ายังมีอีกเอ่อกว่า หลายร้อยคนนะ ที่เชื่อว่ายังติดอยู่ในบ้านเรือนหรือไม่ก็รถยนต์ เมื่อวานเนี่ยทางรัฐบาลสเปนต้องส่งทหารอีก สองพันห้าร้อย นายเข้าไปพื้นที่ประสบภัยเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะ ตอนนี้รายงานจากสื่อต่างประเทศหลายสำนักบอกว่าคนเสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมในบาเลนเซียเนี่ย ขึ้นไปอย่างน้อย สองร้อยสิบเจ็ด คน ผู้สูญหายรัฐมนตรีมหาดไทยสเปนบอกว่ายังไม่สามารถประเมินตัวเลขที่แน่นอนได้ ขณะที่สถานีโทรทัศน์แห่งชาติสเปนรายงานว่ายังมีประชาชนจำนวนมากในบาเลนเซียที่ยังร้องขอให้ช่วยตามหาสมาชิกครอบครัวที่ยังไม่รู้ว่าชะตากรรมเป็นอย่างไรนะคะ ในส่วนของผู้ว่าการแคว้นก็คือคาร์ลอสเมซอนบอกว่ารัฐบาลท้องถิ่นตอนนี้พยายามบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนด้วยการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยครัวเรือนประมาณ หกพัน ยูโรหรือ สองแสนสองหมื่น บาทนะคะแล้วก็จะมี การสำรองงบประมาณอย่างน้อย สองแสน ยูโรเพื่อให้ความช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉิน แล้วก็แคว้นเนี่ยจะต้องของบความช่วยเหลือก้อนแรกจากรัฐบาลกลางกว่า สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านยูโรเพื่อที่จะบูรณะโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่เสียหายนะคะทีนี้แน่นอนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคนบอกว่ามันไม่ควรจะเกิดเพราะถ้ามีการเตือนภัยดีเนี่ยคนก็ คงจะอพยพออกมาทันคงจะไม่มีใครอยู่ในรถยนต์แล้วก็มีน้ำพัดไปแบบนั้นนะคะก็มีการตั้งคำถามถึงการเตือนภัยที่ล่าช้าแล้วก็การให้ความช่วยเหลือที่ล่าช้าด้วย เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราคงได้เห็นภาพเนาะนายกรัฐมนตรีของสเปนเนี่ยลงพื้นที่ที่นั่นแล้วก็มี สมเด็จพระราชินี เลติเซียแล้วก็สมเด็จพระราชินีเฟลิเป้เนี่ยลงพื้นที่ไปด้วย คนไม่พอใจนะขว้างของใส่ ทางสมเด็จพระราชาธิบดีกับพระราชินี ซึ่งท่านก็ ฝ่าความโกรธแค้นประชาชนลงไปเยี่ยมนะ แบบโดยที่ไม่ไม่พูดสักคำเลยแล้วก็ตรัสว่าเราเข้าใจว่าทำไมประชาชนถึงโกรธแค้นคนที่ หลบฉากออกมาก่อนเนี่ยคือนายกรัฐมนตรีเปโดรซานเซสนะฮะไม่ยอมอยู่กับสมเด็จพระราชาธิบดีจนกระทั่งจบทริปเพราะว่า โดนคนโห่ไล่นะฮะก็ นี่เป็นอีกภาพหนึ่งซึ่ง คนก็ไม่คิดว่ามันจะเกิด นะ นี่เป็นภัยพิบัติที่รุนแรงที่สุดในแคว้น แล้วก็ในยุโรป โดยเฉพาะในสเปนในรอบห้าสิบปีนะคะ เป็นเอ่อ ก็โลกร้อนนะคะโลกร้อนที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลง ของ สภาพอากาศ คือพอโลกร้อนเนี่ยสภาพอากาศมันก็จะแปรปรวน คาดเดายากสุดขั้วนะคะ สิ่งที่เราจะอยู่กับมันได้เนี่ย สายไปแล้วที่จะแก้ต้องบอกอย่างนี้นะคะเพราะว่า ตอนนี้อุณหภูมิโลกเนี่ยมันขึ้นไปจนหลายจุดเนี่ยมันอยู่ในระดับที่เรียกว่า tipping point ละคือ บางระบบเนี่ยมันมันล่มมันเอาคืนไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะอยู่กับภัยธรรมชาติที่มันหนัก ที่มันคาดการณ์ได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะบรรเทาความทุกข์แล้วก็ความเสียหายได้เนี่ยก็คือระบบเตือนภัยที่ดีนะแล้วก็การกู้ภัยที่ทันต่อสถานการณ์นั่นเองนะคะก็ ยก เรื่องของสเปนมาไว้นะเพราะว่า เอ่อ เรียนอีกทีว่าปีหน้าเราก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่เราจะให้ความสำคัญกับเรื่องของโลกร้อนมากขึ้นนะ